การปฏิบัตินะครับก็ ช่วงนี้ผมจะปฏิบัติ ด้วยการ ทำความระลึกรู้สึก ตัวอยู่ที่ปลายจมูกนะครับก็คือ การรู้สึกของ การเข้าออกของลมหายใจนะครับแต่ว่า ไม่ตามรู้ไม่ตามรู้แบบ ให้มันเป็นเสียงขึ้นมาเป็นฟื้อฟ้าฟื้อฟ้านะครับ จะหายใจด้วยความละเอียดนะครับแต่ว่าจะจับความรู้สึกการเข้าออกเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูกนะครับ อยู่ที่ปลายจมูกนะครับก็ซึ่งได้ผล ดีนะครับเพราะว่าการที่เราระลึกรู้ การเข้าออกของลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูกเนี่ย นอกจากใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนอกจากใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย สามารถ ใช้เป็น ฐานสติ ไม่ทำให้จิตเราส่งออก เรา ไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยเราไม่มีทางที่จะคง ความปิติคง สติไว้ได้ 100% ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเผลอไปคิดเรื่องใดเนี่ย เป็นธรรมดา ตอนปฏิบัติเนี่ย จิตฟุ้งไปเรื่องใดเป็นธรรมดาแต่ว่าหากเรามีสติ อยู่กับลม หายใจเข้าและออกอยู่ที่ปลายจมูกเนี่ย พอคิดปุ๊บ มันก็จะดึงกลับมาในทันทีนะครับจนถึง ขั้นสงบแต่ไม่ได้หลับนะครับ แต่ระลึกรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอยู่ในอารมณ์ของสมาธินะครับ ในแต่ก่อนนี้นะครับผม นั่งสมาธิ บางครั้งเนี่ยการที่ไม่ เอาอารมณ์ไปยึดอยู่กับ จุดใดจุดหนึ่งสติใดฐานใด ฐานหนึ่งเนี่ย มันทำให้บางครั้งหลับไปบางครั้งนั่งอยู่เนี่ยหลับ ถึงขนาดกลนนะครับแต่ว่า ตั้งแต่มาใช้ สติอยู่กับการเข้าออกของลมหายใจแต่ไม่ตามรู้เสียงของลมหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดไม่ครับจะหายใจละเอียดแต่ว่าจะแค่สัมผัสรู้ถึง การเข้าออกของลมหายใจที่ปลายจมูกเนี่ย ไม่หลับนะครับไม่หลับนะครับ ดังคำที่ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ สอนมาหลายๆองค์นะครับว่า ให้ยกจิตเหนือขันธ์ห้าทั้งปวงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในระหว่างการปฏิบัติหรือการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ขันธ์ห้าทั้งหลาย เราจะยกหนีพวกนั้นได้อย่างไร ยกหนีพวก ขันธ์ห้าทั้งหลายก็ด้วย การมีสติ และเห็นว่าจิตนั้นสำคัญที่สุด เวลาผมนั่งปฏิบัติเนี่ย ผมจะใช้กุศโลบายส่วนตัวก็คือ นอกจากสติจดจ่ออยู่กับที่ปลายจมูกแล้วเนี่ย ผมจะกำหนดว่า จิตของผมเนี่ย มันอยู่นอกเหนือกายทั้งหมดทั้งปวง จุดศูนย์รวมไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา จุดศูนย์รวมเนี่ยไปอยู่ที่หน้าเราเหมือนเรายกจิตออกมาแล้วปล่อยให้ร่างกายเขาทำงานไป แต่การที่ผมมาพูดให้ท่านฟังเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะถูกต้อง 100% นะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ ผมใช้วิธีนี้ในการ ปฏิบัติแล้วมันเกิดผลได้ดีนะครับอาจจะแตกต่างจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆเพราะว่า ผมไม่ได้ศึกษานะครับดังนั้น ผมอาศัยความเข้าใจและลองทำดูตามที่ พ่อแม่ครูอาจารย์บอกมาพอพ่อแม่ครูอาจารย์บอกมา ผมก็ลองทำ ไม่ได้ไปเปิดอ่านจากที่ไหนแต่อาจจะเปิดอ่านตอนแรกก็คือเรื่องของ ขันธ์ห้าก็เลยไปเปิดดูว่าขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้มาจำแนกดูว่า ต้องทำอย่างไรอาศัยความ เข้าใจความรู้สึกของเรามาทดลองทำดู จนเกิดเป็นจริตที่เราถูกใจเป็นจริตที่เราคิดว่า มันเหมาะสมกับเรานะครับผมจึงใช้วิธีตามที่บอกกล่าวไปนะครับ และการที่เราเนี่ย มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจ ตลอดเวลาทั้งวัน แต่ก็ไม่ตลอด เพราะผู้ที่คง สติ ไว้ได้ตลอด 100% มีเพียงพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์นะครับ ดังนั้นการที่จะหลุดบ้าง อะไรบ้างจึงเป็นธรรมดาอยู่ที่ว่า มันจะหลุดมากหรือหลุดน้อย เพียงเท่านั้นเองนะครับ แต่ ผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจศัพท์ใดๆนะครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าการที่เราเนี่ย ไปรู้สึกตัว ทั่วพร้อมอยู่กับ ลมหายใจ เข้าและออกมีปิติสุขรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าลมหายใจนั้นกำลังทำงานอยู่ และเป็นตัวป้องกัน ความคิดส่งออกไปยังเรื่องอื่นๆนะครับ พอเรา ใช้ชีวิตไปปกติเนี่ย แล้วมันจะฟุ้งซ่านไปเรื่องใดก็ตามแต่เนี่ยลมหายใจมันจะดึง สติเรากลับทันทีและความฟุ้งซ่านต่างๆนั้นก็จะหายไป หรือความโกรธแค้นความเครียดความ โกรธ ความหลงใดๆก็ตามแต่ เมื่อเราระลึกถึงลมหายใจเมื่อไหร่มันก็จะดึง เราเข้าสู่สติในทันที ผมเรียกสิ่งนั้นด้วยตัวผมเองว่ามันเป็น หรือว่ามันคือสติปัฏฐานหรือเปล่า เพราะว่าสติเนี่ยมันทำให้สร้างฐานของ การปฏิบัติได้โดยทั้งหมดอันนี้คือความเรียกตัวเองนะครับไม่ได้รู้เลยว่าสติปัฏฐานนั้น แปลว่าอะไรแต่ผมรู้สึกว่าสติมันสร้างฐาน กำลังใจฐานการปฏิบัติ ฐาน การระลึกรู้รู้สึกตัวไม่ให้ฟุ้งซ่านอยู่ ที่ตัวเราผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นฐานผมเลยเรียกมันว่าสติปัฏฐาน แต่ผมยังไม่ได้เปิดอ่านว่าสติปัฏฐานคืออะไรนะครับ